สวัสดีสวัสดีตอนเย็นๆค่ำๆ 17:19 น. 17:19 น.มาทักทายตอนเย็นๆค่ำๆ เฮียจีวอนเฮียจีวอนมาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ได้รับข่าวดี จากผู้บริหารแพทเลีย ผู้บริหารอาหารแมวแพทเลีย ได้แจ้งมาว่ากำลังจัดส่งอาหารแมวแพทเลียอาหารสุนัขด้วย มาให้เฮียจีวอน เพื่อ เป็น สะพานบุญในการจัดส่งไปให้แมวจรหมาจรทั่วประเทศ เนี่ย ใครบอกว่าเฮียจีวอนเขามีแต่ ด้านไม่ดี ด้านที่ดีเขามีเยอะเฮียจีวอน บอกไปได้บักลามันแฉะได้นะ ด้านดีเขามีเยอะเยอะมากๆเยอะกว่าด้านไม่ดี ถ้าอาหารแมวที่ แพทเลียเขาจัดส่งมาถึงวัด พระอาจารย์หลวงตาก็จะจัดใส่กล่อง อยากจะรู้ว่าจะได้กี่กล่อง จะได้กี่ชุดกี่กล่อง จะได้ เปิดให้ลงทะเบียนอีกทีหนึ่งเนาะ <coughs> เปิดให้ลงทะเบียนอีกทีหนึ่ง นั่นบ่ไปบ่ไป มันแฉะได้นะ เปื้อนได้นะ ดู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  ขี้ตมขี้ตม บ่ไปบ่ไป ขี้ตมเขารู้เรื่องมากเลย กลับขึ้น ขี้ตมเนี่ยฝนตกใหม่ๆ ขี้ตม เขาเอาดินมาถมหลังวัด เอาดินมาถมบักอันนี้ พ่อไปว่าได้เด้อเบิ่งนะ ขี้ตมเนี่ยนะนั่นนั่นนั่น นั่นดูมันจะกลัวที่ไหน เบิ่งนะ ตามไปไม่ได้ ตามไปว่าได้ ตามไปก็เหยียบเป็นขี้ตมเลย ตามไปบ่ได้เฮ็ดจังไดเนาะ บักอันนี้ เบิ้งนะ นั่นนั่น เบิ้งเบิ้งเฮ็ดจังไงหนอ มันตามไปบ่ได้ เบิ้งสิตี ลงไปไม่ได้เลยลงไปก็ ดินนี้เป็นดินที่ อุ้มน้ำด้วย นู่น มันลงไป เด้อ มานี่ เบิ้งนะ ลงไปบ่ได้ลงไปบ่ได้กำกลืนกับดินหมดเลย บัก จีวอน บักละ เบิ้งนะเบิ้งนะ ออกมาลงขึ้นมา มีขี้ตมดินอันนี้มันเหยียบลงไปบ่ได้เลยเด้ เหยียบลงไปนี่ขี้ตมนานเห็นบ่ติดเต็มแล้วขี้ตม เบิ้งคนสิได้อาบน้ำ ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม เบิ้งนะ ขึ้นมา นี่ไว้นี่ไว้ ขี้ตมติด เท้าเพิ่นหมดแล้วเห็นว่าเห็นว่าสลัดแล้วสลัดแล้ว อยากจะเล่น พ่อตามไปไม่ได้ครับ เฮ้ยจังไหนหนอ ตามไปบ่ได้เลยเด้ มานี้ขึ้นมานี้ อย่างไกลเลย บักอันนี้มันดื้อเด้นะ ก็ให้ทางขนส่งเขาส่งอาหาร แมวแพทเทเลีย มาถึงวัดก่อน เดี๋ยวจะได้จัดลงกล่อง แพ็คลงกล่อง แพ็คลงกล่องเสร็จแล้วก็จะได้ ประกาศอย่าไปเลี่ยอย่าไปเลี่ยเบิ้ง ก็จะได้ประกาศอีกทีหนึ่ง มันเรียกขี้ตุ่ม ก็จะได้ประกาศ ให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็รอกันหน่อย <coughs> ขอบคุณแพทเทียแพทเทียนี่เขาสุดยอดเลยนะ เป็นอาหารแมวที่ ใจบุญมากๆเลย เป็นอาหารแมวที่ใจบุญมาก ใจบุญมากเขารู้ว่าเฮียจีวอนนี่เขารู้ว่าเฮียจีวอน เขารู้ว่าหลวงตานี่เป็นคน เป็นศูนย์กลางในการจัดส่ง ให้แมวจรทั่วประเทศ เขาก็เลยอยากสนับสนุน เนี่ยบริษัทอาหารแมวนี่ ปีหนึ่งปีหนึ่งเขา ค้าขายได้กำไรเยอะ แล้วเขาก็อยากคืนกำไร อยากคืนกำไรสู่สังคมแมวจร ที่ขาดแคลนบ้าง เขาเมตตาจริงๆเลยนะ เขาเลย เห็นเฮียจีวอนนี่ เขาเลยเห็นเฮียจีวอนให้เฮียจีวอนเป็นกระบอกเสียง เป็นสะพานบุญ ก็บริษัทอาหารแมวนี่บริษัทอาหารแมวหลายๆบริษัท เขาก็อยากคืนกำไรสู่ลูกค้าอยากคืนกำไรสู่ลูกค้าเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่มีพื้นที่ในการทำไม่มีพื้นที่ไม่มี คน ไม่มีคนเป็นศูนย์กลางไม่มีใครที่จัดส่งให้ทั่วประเทศได้ เขาเห็นว่า พระอาจารย์เห็นว่าเฮียจีวอนนี่ สามารถทำได้ เพราะว่าเราทำ พระอาจารย์ส่งมา2 รอบแล้วรอบแรกก็คือ วันมาฆบูชา รอบที่2วันวิสาขะแล้วก็วัน ครบรอบอายุ2 ปีเฮียจีวอน รวมเบ็ดเสร็จทั้ง2 รอบนี่800 กว่ากล่องเลยนะ800กล่อง800 ลัง พูดถึง เราก็ ถามว่าได้อะไรไหม ได้ 100% ได้อะไรหนึ่งก็คือได้บุญได้กุศลได้การแบ่งปัน ถึงแม้ว่าหมาแมวที่เขาขาดแคลน เขาได้กิน เพียงแค่ มื้อสองมื้อเขาก็ต่ออายุต่อชีวิตต่ออายุของเขาไป อาหารที่จัดส่งไปก็เป็นเกรดพรีเมียม บางคนบางบ้าน เขาก็ ผสมกับ อาหารชั่งกิโลอาหารกระสอบอาหารกิโล ชั่งผสมกันได้หรือว่าผสมกับข้าว ผสมกับข้าวสุก ผสมกับข้าวสวยให้เขากินก็ได้เราแมวจร มันได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ รอติดตามญาติโยมรอติดตามว่า รอติดตามการเปิดให้ลงทะเบียน เปิดให้ลงทะเบียน แน่อย่าไปเรียกอย่าไปเรียก ไปเรียกอย่างขี้ตมเดี๋ยวพอสิล่างให้ เดี๋ยวพอสิล่างให้ เดี๋ยวขึ้นกุฏิเดี๋ยวสิล่างให้ เล่นซะก่อนตอนนี้เล่นซะก่อน ข้าวปั้น ห้องเฮียงข้าวปั้น เดี๋ยวเถอะโตน เฮียจีวอนเขาเป็นนักบุญ เกิดมาเพื่อเป็น สะพานบุญเกิดมาเพื่อเป็นนักบุญทุนของญาติโยม ทุนของคนอื่น <laughs> นักบุญทุนของคนอื่นขึ้นกุฏิไปพอไปล้างให้ไป ไปล้างกัน ไปล้างไป ล้างบางนี้ก็ได้ปะล้างปะ กินหญ้าวะอันนี้หญ้าปลูกให้เขา ของเฮียจีวอนโดยเฉพาะเลยหญ้า ถ้าเขาหิวตอนไหนก็มากินหน้ากุฏิ การเลี้ยงเฮียจีวอนนี่โอ้หลวงตาใส่ใจ1,000,000%อ่ะมาละ หญ้ามาจากน้ำโขง <laughs> หญ้ามาจากริมน้ำโขง หญ้านี้ เขาเคยกินทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่กินนี่หญ้า ไม่มีวันไหนที่ไม่กิน เขาไม่ได้เจ็บป่วยไข้หรอกบางที แมวอ่ะเขาเลียขน เขาเลียขนแล้วก็ เขารู้ว่า ในกระเพาะในเราบ่ต้องเลีย ในกระเพาะใน ลำไส้ของเขามีขนเขาก็ต้องกินเพื่อ ใบไม้ ไปเกาะกับ ขน ออกมานี่ ขึ้นกุฏิไปพอชี ล้างให้นะ มันเก่ง ไปเที่ยวมาครับ ไป นะ เปิดไฟก่อนวะ เดี๋ยวล้างเท้าล้างตีนล้างเท้าให้เพื่อนก่อน ล้างเท้าเสร็จเดี๋ยวมาพูดต่อ พักเบรกก่อนก็ได้ ลาไปไหน กี่วัน